ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้เอยโย
พวกมึงทำอะไรกันอ่ะ บันส์ ซอมบี้ เหนื่อย ต่อ ปวดฉี่ปะ ไปฉี่ก่อนปะไปมึงพวกกูเหนื่อย
เฮ้ย กูโดนมันหลอก
มึง กูว่าระหว่างนี้เราก็ได้เหรอ
พวกมันอยู่ไหนกันวะ ฮึม อย่าให้กูเห็นนะ ถ้ากูเจอนะ กูจะแทง แทง แทง ไม่ยั้งเลย แมว ไม่ใช่ ไม่ใช่ หรือว่าจะเป็น มึงอีตอแหล <laughs> อย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงซ่อนอยู่แถวนี้
ห้องนี้ไม่มีอ้แมว
แน่ใจแล้วเหรอ หรือว่ามันจะอยู่
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
มังหาเราไม่เจอ
มังงอ
กูอยู่นี่
เมื่อไหร่อีอ้ำจะตื่นเนี่ย มารัวตั้งนานแล้วมึงตื่นได้แล้วมึงตื่น ตกใจหมดเลย
อาตี
ว่าอะไรอาคง
ฉันฝันเนี่ย
ตรงฝังอะไร
ฝันว่าอีบอนเป็นซอมบี้
อีพวกเนี่ยนะจะเป็นซอมบี้มันเป็นไรแค่โจร
ฝันกู
ถ้าอย่างนั้นฉันแค่นี้ ในฝันเป็นแบบนี้ไหม
แบบนี้เป๊ะเลย
ใช่เอ้ยถ้าอย่างนั้นมึงไปเผลอ
กู
มึงไป
หนึ่ง
สอง มึงสองเถอะกูอยากเห็น
ใช่ กูเป็นสองปี
กูกลัวก็ได้กูเต้นสู้ กลัวไหมกลัวไหม กลัวไหม